สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะ แพลวจะวันนี้แพลวจะเข้าไป ข้างในหมู่บ้านนะคะ แพลวอยู่หมุยว่อค่ะ ก็จะเข้าไปหาเพื่อนข้างในนะคะ และจะให้ดูบรรยากาศรอบๆข้างว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ตามมาเลยจ้า ตรงนี้นะคะ ที่เห็นนี่ก็คือเป็นสระว่ายน้ำของรัฐบาลนะคะ ก็จะเสียค่าใช้ เดี๋ยวนะคะ แป๊บนึงนะคะ มีรถมา เดี๋ยวให้รถผ่านไปก่อนนะคะ ตรงนี้เขาเรียกนี่ค่ะ มีป้ายนะคะ ที่เห็นตึกไกลๆนู่นนะคะเป็นตลาดนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำ ของรัฐบาล นี่ค่ะ จะจะเสียค่าบริการครั้งละประมาณสิบเก้าหรือยี่สิบเหรียญเนี่ยแพลวไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าไม่ได้ใช้บริการช่วงนี้เขาปิดนะคะ ปิดให้บริการอยู่ นี่ค่ะ เป็นสระว่ายน้ำ ช่วงนี้เป็นสถานการณ์โควิดนะคะ เลยปิดอยู่ ส่วนตรงนั้นนะคะ ตึกสีน้ำตาลน้ำตาลนี่คือหมุยว่อหมุยว่อมาร์เก็ตนะคะ ค่ะเนี่ยบริเวณโดยรอบ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลเจ้า หงเส้งกูหมิวนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้แพรวเคยลงไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้เป็นจะมันจะต้องผ่านตรงนี้ไปก่อน จะผ่านศาลเจ้านี้ไปนะคะ ที่นี่เขาจะเป็น เหมือนชาวที่นี่เขานับถือกันนะคะ เป็นเหมือนศาลเจ้าท้องถิ่น เนี่ยค่ะ บริเวณหลังศาลเจ้าก็จะมีสนามฟุตบอล ส่วนตรงนี้ก็จะมีเป็นโรงเรียนอนุบาล เช้าๆก็ตรงด้านนั้นก็จะเป็น ข้างๆตลาดนะคะ นี่นี่ตรงนี้จะเป็นหลังตลาดนะคะ ที่แพรวเดินอยู่ ข้างๆตลาดก็จะมีขายของ แต่ตอนนี้เขาเก็บกันแล้วค่ะ ล่ะ แล้วก็เราก็จะเดินเข้าไป นี่ก็จะเป็นที่ตึกสีฟ้าๆที่คุณเห็นนี่ก็คือเป็นอนุบาล ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสนาม ตรงนี้ก็เป็นสวนสาธารณะสำหรับ ให้ประชาชนมานั่งเล่นนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือหมุยว่อนะคะ หมุยว่อ ตรงนี้ก็จะเป็นแถบตรงละแวกนี้จะเป็นร้านอาหาร เป็นร้านอาหารนะคะ แล้วก็จะมีคริส คริสเตียนนะคะ เป็นที่สำหรับคนที่มาโบสถ์นะคะ แพรไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ อันตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายของนะคะ แล้วก็จะมีร้านขายเครื่องเขียน ก็จะมีที่สำหรับให้ปั่นจักรยานนะคะ ส่วนใหญ่นี่ก็จะเขาก็จะขายกันในบ้านนะคะ ถ้าเหมือนเปรียบเหมือนบ้านเราก็เหมือนว่าอยู่ไปด้วย แล้วก็ขายของไปด้วยอะค่ะ ขายของเล็กๆน้อยๆ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสนามสำหรับให้ไว้ใช้ส่วนรวมนะคะ อันนั้นก็จะเป็นหมุยว่อจงซัมก็จะพาดูสถานการณ์ไปเรื่อยๆนะคะ อืมนี่ค่ะ ก็จะมีร้านขายไม้ขายเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายเฟอร์นิเจอร์ ส่วนใหญ่คนที่นี่เขาก็จะใช้พื้นที่ของเขาค้าขายไปด้วยอยู่ไปด้วยอะค่ะ แล้วก็มีแต่มันจะมีสองประเภทนะคะ ก็มีประเภทที่ว่าอยู่อาศัย แล้วก็ทำการค้าไปด้วยค่ะ นี่ อยู่แถวนี้ก็ร่มเย็นสบายนะคะ นี่น่าจะเป็นต้นไทรอายุนานแล้วค่ะบางบ้านก็ปลูกต้นไม้นะคะ เห็นไหมคะ ในนี้ร่มรื่นมากค่ะเพื่อนๆ วันนี้อากาศค่อนข้างดีค่ะ ไม่ร้อน มีมีต้นโพด้วยนะคะ ที่นี่มีต้นโพใหญ่ด้วยค่ะ นี่ นี่ค่ะ ต้นโพใหญ่ เดี๋ยวขออนุญาตหลบรถก่อนนะคะ จากบ้านแพรวไปบ้านเพื่อน ก็ใช้เวลาก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบนาทีนะคะ ถ้าเกิดเราแบบว่า ค่อยๆเดินไปอะค่ะ แต่ถ้าเดินเร็วหน่อยก็อาจจะไม่ถึง จะให้ดูนะคะ ว่าแถวนี้ ร่มเย็นนะคะ สวยงาม แต่ละบ้านเขาก็จัดได้ดู ร่มเย็นดีอะค่ะ ทำให้เรารู้คิดถึง เอ้ย เหมือนอยู่เมืองไทยเหมือนกันนะคะ ที่นี่ดีอยู่อย่างนะคะ เวลานั้นก็จะมีป้ายบอกทางนะคะ ว่าเราจะไปตรงไหน จะมีป้ายบอกทางให้เราเดินไปได้ นี่ค่ะ นี่นะคะ ก็มีคนที่เขาปลูกผักเหมือนกันนะคะ เขามีที่อยู่เนี้ย หาปลูกพงปลูกผัก ปลูกกล้วย นี่ค่ะ อย่างที่หมุยว่าเนี่ยค่ะ มันก็เหมือน ถ้าเปรียบเหมือนก็เหมือนชนบทบ้านเรานะคะ แต่เพียงแต่เขา เจริญเจริญ คือเป็นที่ท่องเที่ยวอะค่ะ พูดง่ายๆ ส่วนใหญ่ คนที่มาแถวเนี้ย ก็จะชอบมาเดินเขา มาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่เห็นไหมคะ เขา มีภูเขา นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีป้ายบอก ว่าเราจะไปไหน จะมีป้ายบอกนะคะ เราจะไปไหน ของแพรวนี่จะเดินตรงไปค่ะ ส่วนหนึ่งก็จะแยกไปอีกอีกซอยหนึ่งนะคะ อันนั้นเป็นฟาร์มค่ะ Winner the Farm นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะมีป้ายบอกเพื่อนๆ เดินแถวนี้เรา เห็นไหมคะ บ้านแถวนี้เขาก็สร้างได้สวยนะคะ ส่วนใหญ่ที่นี่จะเป็น มีคนท้องที่ แล้วก็จะมีเป็นพวกฝรั่งนะคะ ของฝรั่งที่เขามาอยู่ที่นี่ มาซื้อลิขสิทธิ์ที่นี่ก็มาปลูกบ้าน เห็นไหมคะ สวยไหม ปลูกให้คนเช่าไงค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ แต่ละหลังปลูกได้สวยงาม น่าชมมาก น่าอยู่จริงๆค่ะ เพื่อนๆได้ยินเสียงน้ำไหมคะ นี่ ไปดู โอ้ นี่ค่ะ มันจะเป็นลำธารเล็กๆ เห็น นั่นนะคะ เห็นไหมคะ จะมีน้ำ แล้วนี่ก็จะเป็นวิวเขา อยู่ที่นี่ที่แพรวชอบที่นี่เพราะว่า หนึ่งอากาศดีคน ผู้คนไม่ได้ค่อยแออัดค่ะ ในยามเวลาวันไหนวันที่แพรวหยุดไม่ได้ไปทำงาน ก็จะพักผ่อนอยู่บ้าน เมื่อก่อนแพรวอยู่แพรวอยู่ในเมือง มันมันแออัดนะคะ ดึกดึกดื่นดื่นบางทีก็ มีเสียงคนทะเลาะกันบ้างอะไรกันบ้าง ทำให้เรานอนไม่ได้ไม่นอนไม่เพียงพอนะคะ แต่มาอยู่นี่เนี่ย มันนอนมัน บรรยากาศมันดีขึ้นนะคะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยอึดอัดไม่แออัดอะไร ส่วนใหญ่แล้วคนที่นี่เขาก็ต่างคนต่างอยู่นะคะ ไม่ค่อยสุงสิง อยู่บ้านใครบ้านมัน เจอกันก็อาจจะทักกันตามมารยาท แต่ก็ไม่ค่อยได้คุยกันถ้าไม่รู้จักกันจริงๆนะคะ นี่ค่ะ แต่ละบ้านเขาก็จะมีเอกลักษณ์ของใครของมันนะคะ ส่วนบ้านหลังนั้นกำลังสร้างอยู่เห็นไหมคะ ยังสร้างไม่เสร็จเลย เนี่ย ส่วนใหญ่ ที่เห็นบ้านสองสามชั้นเนี้ยส่วนใหญ่ที่เมื่อก่อนเนี้ย ฮ่องกงจะเป็นที่ว่าใครมีลูกชายรัฐบาลก็จะให้ที่ ปลูกบ้าน มีลูกชายหนึ่งคนก็ได้ให้ปลูกชั้นหนึ่ง สองคนก็ให้สองชั้น สามคนก็ให้สามชั้นแต่อันนี้แพรไม่แน่ใจนะคะว่า แต่อันนี้ก็คือแพรฟังฟังเขามาอีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าเกิด พูดอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ นี่กำลังสร้างอยู่ค่ะ นี่ ที่นี่ก็จะมีป้ายรถเมล์ให้นั่งรอด้วยนะคะ แต่ในนี้ไม่ไม่มีรถเมล์โดยสารนะคะ ส่วนใหญ่จะมีรถส่วนตัวกันมากกว่า ตรงนี้เครื่องอาจจะดังนิดนึงนะคะ เจ้าหน้าที่เขากำลังทำความสะอาดถนนอยู่ค่ะ เห็นไหมคะวันนี้ หมอกลงเต็มเลย ช่วงที่แพรวถ่ายนี่เป็นช่วงเช้านะคะ ประมาณเก้าโมงกว่า แต่เนื่องจากช่วงนี้ อากาศ อากาศมันค่อนข้างจะแบบชื้น มีหมอกลงเห็นไหมคะ เพื่อนๆเห็นไหมไกลๆนู่นนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูบางบ้านเขาก็ทำเกษตร เห็นไหมคะ ต้นกล้วย การออกมาเดินเล่นชมธรรมชาติมันก็ดีอยู่อย่างนะคะ พอเรามองอะไรสีเขียวๆเงี้ย เราก็รู้สึกสดชื่นสบายใจอะค่ะ ปกติแล้วแพรวเป็นคนไม่ค่อย ส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิด หยุดเงี้ย แพรวก็อาจจะอยู่บ้านถ้าเกิดช่วงไหนเหนื่อยๆนะคะ แต่ถ้าเกิดช่วงไหนไม่เหนื่อยเนี่ย ก็อาจจะไปหาเดินเล่นถ่ายรูป บางทีก็เก็บเอามาลงให้เพื่อนๆดูนะคะ ถ้ามีโอกาส อ๋อ ตรงนี้นะคะ ห้ามรถวิ่งค่ะ ห้ามรถวิ่งข้ามสะพานนี้นะคะ เกินห้าโล นี่เห็นไหมคะ แพรวก็จะใกล้ๆถึงบ้านเพื่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวถึงบ้านเพื่อนแล้วแพรวก็ขออนุญาตจบคลิปนะคะ นี่ค่ะ บ้านเพื่อนแพรวอยู่แถวๆนี้ค่ะ ขออนุญาตหวานไหว้ศาลเจ้าที่ก่อนนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็เหมือนกัน มีร้านขายอาหาร ข้างบนก็อยู่นะคะ ข้างล่างก็ขายอาหาร เป็นอาหารเช้า อาหารกินแบบง่ายๆค่ะ พวกก๋วยเตี๋ยว พวกอาหารที่ไม่ยุ่งยากค่ะ ส่วนใหญ่คนที่นี่บางคนเขาก็นิยมจะใช้สามล้อถีบนะคะ เวลาไปซื้อกับข้าวในตลาดก็จะมีมีสามล้อกันแทบทุกบ้านเห็นไหมคะ นี่ค่ะ แพรก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้มีโอกาสหน้า แล้วจะมาถ่ายให้ดูใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ